และนี่ก็คือทะเลหมอกสุดอลังการ วิว 360 องศา ภูทอก อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สวยงามมากครับ เราต้องจอดรถไว้ที่ตีนภูทอก แล้วขึ้นรถสองแถว คิดค่าบริการคนละ 40 บาท เพื่อขึ้นมายังภูทอก บรรยากาศสองข้างทาง เย็นสบายมากๆครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูทอกเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ มาชมทะเลหมอกยามเช้า สวยงามมากครับ โอ้โห ด้านหน้าก็เป็นหมอกล้วนๆนะครับ เหมือนเราอยู่บนท้องฟ้าอยู่บนก้อนเมฆเลยนะครับไม่เคยเจอแบบนี้ สวยงามมากครับ คุ้มค่ามากครับที่มาสวยงามมาก โอ้โห ดูสิ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับฝั่งนี้โอ้โห มันอลังการมากครับ บนใต้หมอกก็จะเป็นเมืองเชียงคาน ภูเขาโผล่มาจากหมอกมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มีชิงช้าให้นั่งด้วย นี่ โอ้ ตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้น หมอกสายหมอกกำลังล่องลอย โอ้ สวยงามมากครับ เหมือนอยู่บนก้อนเมฆท้องฟ้าเลยนะครับ ภูทอกห่างจากตัวเมืองของเชียงคานประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ ผมใช้เวลาขับรถจากตัวเมืองมาที่จุดขึ้นรถภูทอกแค่ 10 นาทีก็ถึงแล้ว จากนั้นต่อรถ2แถวที่มีไว้บริการคนละ 40 บาท ขึ้นจากตีนภูทอก ขึ้นมายังภูทอก ระยะทางก็ประมาณไม่เกิน 2 กิโลเมตร โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 นาที แล้วเราก็จะได้พบกับทะเลหมอกแบบ 360 องศาเลยครับ มันสวยงามมากๆเลยครับ ราวกับว่าเราเดินอยู่บนก้อนเมฆท้องฟ้า สวยงามมากๆครับ ตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี้เวลาประมาณ 6:50 น.นะครับ แสงจากพระอาทิตย์ส่องมายังทะเลหมอก มันสะกดจิตสะกดใจผมอย่างมากเลยครับ มันทำให้ผมรู้สึก ทึ่ง มันสวยงามสุดยอดอลังการสุดๆเลยครับ ไม่น่าเชื่อ ว่าผมจะได้เจอทะเลหมอกสวยงามแบบนี้ ทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตา ปกคลุมตั้งแต่ประเทศลาว แม่น้ำโขง และมายังเมืองเชียงคานจังหวัดเลย มันสวยงามพูดได้คำเดียวว่า คุ้มค่าจริงๆครับที่ได้เดินทางมายังภูทอกเชียงคานจังหวัดเลยแห่งนี้ ยอมรับตรงๆเลยนะครับ ผมไม่คิดว่าจะได้เจอทะเลหมอกที่สวยงามแบบนี้เลย เจอแบบง่ายๆ ใกล้ๆตัวเมือง ไม่ต้องเดินทางไกล ในใจคิดว่าการจะเจอทะเลหมอกสวยๆแบบนี้ คงต้องขึ้นไปทางภาคเหนือที่มีภูเขาเยอะๆ ภูเขาสูงๆ แล้วจะเจอทะเลหมอกที่สวยงาม แต่ภูทอกทำให้ผมรู้แล้วว่า ทะเลหมอกสวยงามอยู่ใกล้ตัวเราแค่นี้เอง การเดินทางมาชมทะเลหมอกภูทอกแห่งนี้ ก็ง่ายและสะดวกมากๆเลย เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กเล็กจนไปถึงผู้สูงอายุก็สามารถเดินทางมาได้ ลงจากรถปุ๊บ ก็เจอทะเลหมอกสวยๆแบบนี้ทันที การจะได้เห็นทะเลหมอกที่สวยงามและยาวสุดลูกหูลูกตาแบบนี้ จะมีในช่วงเดือนกันยายนถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี ส่วนเดือนอื่นๆนั้น หากช่วงนั้นมีฝนตกต่อเนื่องหลายวัน เราก็อาจจะเจอทะเลหมอกได้เช่นกันครับ ผมจะพาเดินไปชมทะเลหมอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้อาจจะมีต้นไม้บังอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไรครับ นี่แหละ ธรรมชาติ สวยงามครับ เป็นทางเดินเรียบๆ เดินง่ายสะดวกครับ สามารถเดินได้ทุกเพศทุกวัยครับ มีมุมไว้ให้ถ่ายภาพด้วยนะครับ เป็นหลักกิโล ทะเลหมอกเชียงคาน 360 องศา และตรงนี้ก็เป็น จุดสิ้นสุดของ จุดชมวิวตรงนี้นะครับ นี่ สวยงามมากครับ จากจุดหลักกิโลเมื่อกี้นะครับ ผมเดินย้อนกลับลงมาเพื่อถ่ายภาพตรงนี้ครับ ก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวอยู่กลุ่มหนึ่ง ผมก็รอให้เขาถ่ายภาพเรียบร้อยก่อน และหลังจากนี้จุดถ่ายภาพตรงนี้ ก็เป็นของผมคนเดียวครับ <laughs> สวยงามมากครับ ผมถ่ายเซลฟี่ตัวเองกับทะเลหมอกภูทอกครับ เขินๆอยู่นะ ไม่รู้จะยิ้มหรือดีใจหรือยังไงดี
ของจริงเลยนะ
พามาชมอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมฝั่งตะวันตก ว้าว สวยงามครับ ทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตา มุมนี้ก็สวยงามไม่แพ้มุมไหนๆครับ ด้านล่างทะเลหมอกก็เป็นเมืองเชียงคานนะครับ มุมถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆก็มีนะครับ ตกแต่งบรรยากาศเมืองเชียงคานได้สวยงามมากๆครับ จุดนี้เป็นจุดขึ้นลงรถสองแถวบนภูทอกนะครับ ผมนั่งรถสองแถวลงมาจากยอดภูทอก เงยหน้ามองไปด้านบน มีแต่หมอกเต็มไปหมดครับ ด้านล่างภูทอกก็มีของกิน เครื่องดื่ม เสื้อผ้า ของใช้ ของฝาก ของที่ระลึกไว้จำหน่ายนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นจุดจอดรถนะครับ เก็บคันละ 20 บาทครับ ทะเลหมอกภูทอกเชียงคาน อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน